สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอวิจัยเรื่องปัจจัยนะคะ ที่ส่งผลต่อดัชนีราคาหุ้นกลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ โดยเริ่มจากบทที่หนึ่งนะคะ บทนำค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยประชากรในประเทศไทยนะคะล้วนมีการใช้ระบบขนส่งค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ ในการเดินทางแล้วก็ใช้ในการขนส่งสินค้านะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ดังนั้นนะคะ บริษัทที่อยู่ในระบบขนส่งและโลจิสติกส์เนี่ยจึงมีความต้องการที่จะเพิ่มเงินทุนนะคะ แล้วก็เพิ่มสภาพคล่องทางการเงินค่ะ เพื่อนำไปต่อยอดในการขยายกิจการของตนค่ะ โดยแต่ละบริษัทนะคะ ก็เลยได้มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อเสนอขายหุ้นต่อประชาชนค่ะ โดยจากภาพที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แสดงให้เห็นถึงมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของระบบขนส่งและโลจิสติกส์ คิดเป็น แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศไทยนะคะ มีมูลค่าคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบสามจุดแปด ต่อ จี ดี พี ค่ะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ได้มีการศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อดัชนีราคาหุ้นกลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ตัวแปรด้วยกันค่ะ โดยตัวแปรแรกนะคะ ก็คือดัชนีราคาน้ำมันดิบค่ะ สองนะคะ อัตราเงินเฟ้อ สาม อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ และ สี่ นะคะ อัตราเงินปันผลตอบแทนค่ะ โดยการจัดทำวิจัยนี้นะคะ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาการลงทุนนะคะ ในหมวดของขนส่งและโลจิสติกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ ก็คือเพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อดัชนีราคากลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ขอบเขตของการศึกษานะคะ ข้อมูลของเรานะคะ เป็นข้อมูลทุติยภูมิอนุกรมเวลารายเดือนค่ะ โดยข้อมูลนะคะนำมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ระยะเวลาการศึกษานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลของกลุ่มเรานะคะ ตั้งแต่สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากงานวิจัยนะคะ คือ หนึ่ง ให้เข้าใจรูปแบบความสัมพันธ์ของปัจจัยดัชนีราคากลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์นะคะ สอง เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยหรือผู้ที่สนใจสามารถนำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการลงทุนและก็การวางแผนได้ค่ะ นิยามและคำศัพท์เฉพาะนะคะ หนึ่ง ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ หมายถึงดัชนีที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด ซึ่งตัวเลขนะคะจะปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงในแต่ละวัน ถือว่าเป็นชี้วัดให้นักลงทุนเนี่ยเห็นภาพรวมของตลาดหุ้นนั่นเอง สอง ดัชนีราคาน้ำมันนะคะ เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่นิยมสำหรับนักลงทุน ผู้ที่ต้องการลงทุนในตลาดน้ำมัน จะเป็นการลงทุนที่เหมาะสมกับทั้งผู้ลงทุนระยะสั้นและก็ระยะยาวนั่นเองค่ะ สาม นะคะ หุ้นขนส่งและโลจิสติกส์ในตลาดหุ้นไทยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเภทได้แก่ หนึ่ง สายการบินค่ะ สอง รถไฟฟ้านะคะ สาม เดินเรือและท่าเทียบเรือ สี่ บริการโลจิสติกส์ ห้า บริการขนส่งคนทางบกและทางน้ำค่ะ สี่ นะคะ สภาพคล่องทางการเงินค่ะ หมายถึงความสามารถในการแปลงทรัพย์สินกลับเป็นเงินสด หากว่าทรัพย์สินนะคะ มีสภาพคล่องสูง นั่นหมายความว่าทรัพย์สินสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ต่อมานะคะเป็นบทที่สองทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ จากงานวิจัยของวิโรจน์ สภาสกุลวณิช ศึกษาถึงดัชนีราคาหลักทรัพย์ธุรกิจประเภทขนส่งและโลจิสติกส์ โดยสูตรการคำนวณดัชนีราคาหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย มีสูตรคือ Set Index เท่ากับมูลค่าตลาดรวมวันปัจจุบันคูณหนึ่งร้อย หารด้วยมูลค่าตลาดรวมวันฐาน โดยการคำนวณถึงดัชนีราคาหลักทรัพย์ธุรกิจประเภทขนส่งและโลจิสติกส์เนี่ย จะใช้สูตรการคำนวณเดียวกับดัชนีราคาหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเป็นการคำนวณแบบถ่วงน้ำหนักด้วยมูลค่าหลักทรัพย์เฉลี่ยตามราคาตลาด ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องต่อมานะคะ จากงานวิจัยของปรียานุชเหมือนขาวเนี่ย พบว่าดัชนีผลตอบแทนรวมตลาดหลักทรัพย์ และอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ อัตราเงินปันผลตลาดหลักทรัพย์ มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางตรงกันข้ามอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ อัตราเงินเฟ้อและดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ อัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลบาทต่อดอลลาร์ไม่มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ส่งผลต่อดัชนีตลาดหลักทรัพย์ ต่อมานะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ดัชนีราคาน้ำมันดิบนะคะ จากงานวิจัยของพรณภาเถาวัลย์อธิบายว่าดัชนีราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีความสัมพันธ์กับในด้านพลังงาน ด้านยานยนต์ ด้านท่องเที่ยว ด้านการขนส่ง ซึ่งถ้าหากตัวแปรมีความสัมพันธ์กันเนี่ย จะส่งผลให้ดัชนีหลักทรัพย์ในกลุ่มอุตสาหกรรมเกิดการเคลื่อนไหวกันในด้านราคาค่ะ
ต่อมานะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องของอัตราเงินเฟ้อค่ะ โดยในงานวิจัยของคุณสุรางค์บุญยพงษ์ชัยนะคะ ได้สรุปไว้ว่าอัตราเงินเฟ้อค่ะ มีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามกับการลงทุนในหลักทรัพย์ค่ะ ต่อมาค่ะอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยงานวิจัยของอนัสปรี ชัยวัน และชัยวัฒน์ นิ่มอนุสรณ์กุลนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อดัชนีราคาสินค้านำเข้าของไทย อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ อัตราเงินปันผลตอบแทนนะคะ ของงานวิจัยของเทพไทยนวลนุชและคณะค่ะ พบว่าอัตราเงินปันผลมีความสัมพันธ์กับความผันผวนของราคาหุ้นในทิศทางตรงข้าม และอัตราการจ่ายเงินปันผลค่ะ ไม่มีความสัมพันธ์กับความผันผวนของราคาหุ้นค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นบทที่สามระเบียบวิธีวิจัยค่ะ ต่อไปนะคะกรอบแนวคิดค่ะ กรอบแนวคิดเนี่ยจากการศึกษาทฤษฎีต่างๆและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะได้เป็นตัวแปรอิสระคือดัชนีราคาน้ำมันดิบ อัตราเงินเฟ้อ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ อัตราเงินปันผลตอบแทนค่ะ และตัวแปรตามเนี่ยก็คือดัชนีราคากลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการเครื่องมือหรือแบบจำลองที่ใช้ในการวิจัยนะคะ แบบจำลองที่ใช้ในการวิจัยของปัจจัยที่ส่งผลต่อดัชนีราคาหุ้นกลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย คือวิธีการสร้างสมการถดถอยเชิงซ้อนนะคะ ด้วยวิธีกำลังสองน้อยที่สุดหรือว่า โอ แอล เอส ค่ะ โดยมีแบบจำลองดังรูปนะคะ C หมายถึงค่าคงที่ค่ะ Tran หมายถึงดัชนีราคาหุ้นกลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์ ดับเบิลยู ที ไอ หมายถึงดัชนีราคาน้ำมันดิบ ไอ เอ็น เอฟ หมายถึงอัตราเงินเฟ้อ ที เอช บี หมายถึงอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ดี ดี วาย หมายถึงอัตราเงินปันผลตอบแทน และ E หมายถึงค่าความคลาดเคลื่อนค่ะ ต่อไปเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ใช้ศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อดัชนีราคาหุ้นกลุ่มขนส่งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งข้อมูลที่ใช้เนี่ยเป็นข้อมูลทุติยภูมิ มีลักษณะเป็นอนุกรมเวลา ศึกษาข้อมูลย้อนหลังรายเดือนค่ะ โดยตามตารางนะคะ ตัวแปรดัชนีราคาน้ำมันดิบนะคะ เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Investing ค่ะ ตัวแปรอัตราเงินเฟ้อเอามาจาก TradingView ค่ะ ตัวแปรอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เอามาจากเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ และอัตราเงินปันผลตอบแทนเอามาจากเว็บ เซ็ตสมาร์ท ค่ะ อันนี้รายชื่อสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบรายงานการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ